เมตาNews ครบสดทุกข่าว
แบม กัญกนิษฐ์ มั่งมี คว้าตำแหน่งชนะเลิศ The Presenter IDOL Thailand 2023 ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับเวทีการประกวด The Presenter IDOL Thailand 2023 ณ ชั้น 2 แกรนด์บอลลูมมิเลเนียมฮิลตันแบงคอก จัดโดยธีรพรการแพทย์ หมอชลธิศ เพื่อเฟ้นหาสาวงามที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถ ชิงรางวัลมากมายมูลค่ากว่า 100,000 บาท พร้อมมงกุฎอันทรงเกียรติและสายสะพายประจำตำแหน่ง โดยผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศ The Presenter IDOL Thailand 2023 ได้แก่ แบม กัญกนิษฐ์ มั่งมี คว้ามงกุฎพร้อมสายสะพายและรับรางวัลมูลค่า 100,000 บาท รวมถึงผลิตภัณฑ์จาก Venita มูลค่า 18,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 มิ้นท์ อมรทิพย์ ทองเจริญศิริกุล รองชนะเลิศอันดับ 2 แก้ม พณิดา ตั้งตระกูลเจริญ รองชนะเลิศอันดับ 3 มีน ปฐมพร ชยันชม และรองชนะเลิศอันดับ 4 เพลงขวัญสุกัญญาวงศ์ปัญญาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม The Presenter IDOL Thailand 2023 ค่ะ ทุกคนเต็มที่มากแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นครอบครัวของ The Presenter IDOL Thailand ค่ะ
ใจมากเลยค่ะที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพวกพี่ๆทุกคนค่ะ
ใจค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนค่ะ รู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ The Presenter Idol ครั้งนี้มากๆเลยค่ะ
ตอนแรกก็คือไม่คาดคิดว่าจะได้เข้า top 5เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายก็ลุ้นเหมือนกัน ตอนนี้โล่งมากค่ะ
ดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพรีเซนเตอร์คลินิกของเรานะคะ
คือจริงๆ คุยกันว่าแบบจะเป็นใครก็ได้ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
จริง ๆ พอหลังเวทีอะค่ะ บอกกับทุกคนแล้วว่าแบบทุกคนเก่งมาก ทุกคนสวยมากๆ ที่แบบ5คนเนี้ยใครได้ก็ได้เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเก่งกันมากๆจริง ๆ ก็ของแบมนะคะเล่นเป็นมายากลค่ะ แบมรู้สึกว่าการที่เราดูแลร่างกายตัวเองมันก็เหมือนมายากลอย่างหนึ่งถ้าเราเลือกสิ่งกินแต่สิ่งที่ดีๆอะค่ะ ร่างกายเราเนี่ยมันก็จะขับถ่ายออกมาได้ดี มันก็เหมือนมายากลอย่างหนึ่งเลยอะค่ะ เอาจริงๆหนักใจมากเพราะว่าเล่นมายากลไม่เป็นค่ะ แต่ว่าเพื่อการประกวดในครั้งนี้เนี่ยก็พยายามเรียนกับ YouTube บ้างแล้วก็สอบถามแบบผู้รู้บ้างอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกค่ะ แต่ก็อยากทำงานกับครอบครัวของธีรพรคลินิกให้เต็มที่ก่อนค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบมเนี่ยไม่ได้มองว่าแบมอยากจะประกวดเวทีไหนเลย แต่พอเวทีนี้เปิดโอกาสเนี่ยแบมก็อยากมาเพื่อที่จะมาทำงานในองค์กรมากกว่า เราได้เห็นรุ่นพี่อย่างพี่แพนเค้กที่เขารีวิวคลินิกหรือหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขา การันตีมาตรฐานความปลอดภัยของคลินิกธีรพรคลินิกอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งของทุกๆคนในยุคนี้อะค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็อยากทำตัวเองให้สวยขึ้น เราก็เลยเลือกมาที่จะมาประกวดเวทีนี้ด้วย อยากปรับโครงหน้าค่ะ อยากให้คุณหมอช่วยดูเรื่องโครงหน้าหรือว่า จริงๆธีรพรคลินิกเนี่ยดังเรื่องการทำตาสองชั้นเนาะทุกคน ก็อยากจะให้คุณหมอช่วยดูว่าแบบโอเคตาแบบไหนเข้ากับเราอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแบมว่าทุกคนเลยมีโอกาสไปหมดทุกเวทีเลยค่ะ ถ้าสมมติว่า อยากให้ทุกคนติดตามกันดีกว่าว่าครอบครัวเนี่ยครอบครัวเราจะได้ไปเวทีไหนกันบ้างค่ะ ก็พวกเราทั้ง 5 คนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ พี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จัดเวทีดีๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าใครคิดที่จะศัลยกรรมนะคะ อย่าลืมธีรพรคลินิกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 30 ปีค่ะ แล้วก็เป็นมาตรฐานของความปลอดภัยด้วยค่ะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
Meta News ครบสบทุกข่าว